คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งในปัจจุบัน วัยทำงานและวัยรุ่น มีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ ทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้น หลังจากที่แอปโก้ได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง สี่ สัปดาห์ มีผู้ใช้และพึงพอใจอย่างมาก แอปโก้จึงได้จัดงานเปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดี มิติใหม่ของการถนอมดวงตา เพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะ
คุณณัชระวรดานฤทธิ์นะคะ หรือว่าคุณนัท
ค่ะ ค่ะ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ ปัญหาวุ้นตาเสื่อม อายุยังน้อยอยู่เลย มีปัญหาวุ้นตาเสื่อมแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะจากอาการมันมันบ่งชี้
อาการบ่งชี้อ่ะ
ค่ะค่ะก็คือ
ค่ะ เล่าเล่าอาการให้ฟังหน่อยว่าตอนนั้นเป็นยังไงคะ
ค่ะก็คือตอนเนี้ยเริ่มทำงานมาได้สองปี
ค่ะ
คือช่วงปีแรกเนี่ยเราก็คือเหมือนเราทำงานเป็นอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อะแปดชั่วโมงทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือยังไม่รวมโอทีที่ต้องทำทุกวัน
<laughs>
อ่าแล้วเราก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นมาปีกว่าเราก็เริ่มรู้สึกว่าตาเรามันพร่าๆมองอะไรไม่ค่อยชัด
อืม ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าสายตาสั้นก็ไปตัดแว่น
อืม
พอไปตัดแว่น ก็เหมือนเราก็ทำงานอย่างเงี้ยปกติ
ก็คือจ้องจอคอมพิวเตอร์
จ้องใช
วันห่นึ่งกี่ชั่วโมงอะคะที่จ้อง
โดยเฉลี่ยก็น่าจะประมาณสิบถึงสิบสองชั่วโมง
สิบถึงสิบสองชั่วโมง
ใช่
โดยที่ไม่พักสายตาบ้างเลยเหรอ
ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าต้องต้องทำงานตลอด
โห ค่ะ
แล้วพอวันหนึ่งกลับบ้านไปก็หลับตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่า พอทำตาปลือๆอย่างเงี้ยมันมีจุดสีดำขึ้นมาที่ตาข้างซ้ายประมาณสองมิลแรกๆก็คือตาพร่าแล้วหลังๆก็คือมีจุดเพิ่มขึ้นมาเราก็เริ่มตกใจอะ
ค่ะ อืม ค่ะ อื
มันเพราะว่าเราก็เพิ่งอายุยี่สิบสี่
ม ใช่
ใช่เราก็เออมันเกิดอะไรขึ้น
กังวลไหมคะตอนนั้น
ตอนแรกก็กังวลค่ะแต่ก็เออเดี๋ยวมันก็คงหายไป
อืม แต่ก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ก็ เหมือนเดิม
ทำงานสิบสองชั่วโมงเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆแล้วตามมันก็เริ่มกระตุก
อืม
อืมแล้วก็ รู้สึกมันเริ่มมีปัญหาการใช้ชีวิตมันสร้างความรำคาญ
ค่ะ
มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็ไม่หายไปสักทีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราก็แบบวัยรุ่นก็เลยอ่านอ่านดูจากอินเทอร์เน็ตว่าเราควรทำยังไง
ก็ยัง อ่า
เขาก็บอกว่าเออตาอาจจะแห้งให้ให้แบบหยอดน้ำตาเทียม
ค่ะ เราได้หยอดไหมคะตอนนั้น
หยอดค่ะ ตอนนั้นก็หยอด
ดีขึ้นไหม
ก็ต้องหยอดทุกสองชั่วโมงอ่ะ
โห
ใช่ก็รู้สึกตามันแห้งพอแห้งก็หยอดแห้งก็หยอดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะจนจนได้มารู้จักงานวิจัยของแอปโก้ก็เลยเออลองดู
อืม
ถ้าถ้าไม่ work จะไปหาหมอแล้วเพราะว่าตอนนี้เราก็เออยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ยังมีเวลาหาหมออยู่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ใช่ <laughs> ก็เลย
ก็เลยลองงานวิจัยแอปโก้ดูค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ลองดู ค่ะ ก็คือพอลองทานสามวันแรกค่ะก็รู้สึกว่าตามันสดใส
ค่ะ อืม
จากตอนแรกตามันจะพร่าๆแบบมัวมัว
อืม
ก็เริ่มใสขึ้นแต่ว่าจุดเนี่ยคือยังมีอยู่แต่ว่ามันจางลงจากตอนแรกมันเป็นจุดทึบแสงก็เป็นจุดโปร่งแสง
ค่ะ อืม อืม อืม
อืมพอทานมาเรื่อยๆก็ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนครบเดือน
หนึ่งเดือนนะคะค่ะ
ใช่ก็เราก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากก็ทานให้มันเป็นกิจวัตรไป
ค่ะ
ค่ะก็เอ่อจะรู้สึกได้ว่าจุดอะมันถ้าไม่สังเกตก็คือจะไม่เห็นแหละ
อืม
คือมันโปร่งแสงไปเลยแล้วก็มองไม่เห็นใช
ไม่รู้สึกรำคาญ่และไม่สร้างความรำคาญละ
ตากระตุกก็หายไป
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้คุณภาพชีวิตเรียกว่า
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ดีขึ้นมากเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro-inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไปมันมันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin หนึ่ง beta interleukin หก interleukin สิบเจ็ด ที เอ็น เอฟ alpha และ interferon gamma แอปโกแคปคือนวัตกรรม นวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ สิบห้า นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลงเหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้นอาการผิดปกติของตาลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบมีการวัดแล้ว เราก็จะพบว่าหลังจาก สิบห้า วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามาก ๆ คือ ที เอ็น เอฟ alpha ลดลง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ Anti ที เอ็น เอฟ เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี ที เอ็น เอฟ มันมากเกินไป ของเรา สิบห้า วันมันเหลืออยู่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็จะมี สูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเรา ซึ่งเราเรียกว่า Apco Essence นะครับ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ สิบห้า วันละซองนี่นะครับวันละซองรับสามร้อยมิลลิลิตรนะครับ สิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับ พบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะ สีสีน้ำเงินนะครับ ก็จะลดลงนะครับ เช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า ที เอ็น เอฟ alpha interferon gamma interleukin หนึ่ง beta interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด ลดลงทั้งนั้น เพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลง ซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อม แล้ว interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้นมา โอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุด Apco Essence เนี่ยนะครับ ไอสารสีส้ม แถวสีส้มแถวแรกนะครับ หลังจากที่ใช้ไป สิบห้า วัน มันจะมีการลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไป ในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ ไม่ลด คือ interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบห้า นะฮะ จากการที่ใช้น้ำมังคุดของเรา ก็เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้ เพราะมีการเพิ่ม interleukin สิบแปด ขึ้นมา จอประสาทตาเสื่อมเนี่ย เดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับ ไม่ให้มันเลือดไหลออกมา ตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันมันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ ก็คือไปใช้สาร interleukin สิบแปด ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเส้นเลือด ไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับ ฉีดเข้าไปในเส้นเลือด ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มที่ interleukin สิบแปด ด้วยการดื่ม Apco Essence ยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอน ก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะ ดูแล ความผิดปกติเหล่านี้ได้ โดยการทำให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็แค่นั้นเองครับ